เทศบาลเมืองดอกคำใต้ โดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับชมรมแม่บ้านเทศบาลเมืองดอกคำใต้ จัดทำโครงการอาหารปลอดภัย ตลาดสดน่าซื้อ และคุ้มครองผู้บริโภค ปี 2565 ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น หรือพื้นที่เทศบาลเมืองดอกคำใต้ โดยในระหว่างวันที่ 20-21 กรกฎาคม 2565 ได้ดำเนินการตรวจประเมินร้านอาหารตามเกณฑ์มาตรฐานของกรมอนามัย และมอบป้ายรับรองมาตรฐาน อาหารสะอาด รสชาติอร่อย ให้กับร้านอาหารในเขตเทศบาลเมืองดอกคำใต้